สบายดีพี่น้อง ผักข่อยก็คือตั้งเหลืองๆ บัดนี้ โอ้เนาะ เบิ่งในหญ้ากระแซมอยู่ อันนี้ผักกาดหิน อันนี้ผักคะน้าข่อยหว่านปนกันเลย มันนั่นข่อยก็สิบงผักคะน้าเด้อพี่น้อง ผักคะน้าข่อย อันนี้ผักกาดกวางตุ้ง ให้มันใหญ่ ข่อยก็สิขยายคือกันพี่น้อง เบิ่งในหญ้าแหบหมูแซมๆ อยู่ ผักกาดกวางตุ้งข่อย เดี๋ยวข่อยก็สิหดน้ำมันจะหน่อยก่อน เบิ่งเด้อนี่ ถอนหญ้าก่อนพี่น้อง เห็นบ่นี่ หญ้านี่มาแย่งอาหารมันเลยนี่ โอ้ เนาะ เขียวขจีบ่พี่น้อง มาเบิ่งมะเขือต้นนี่สิให้เบิ่ง มันแม่นเพียงแค่มาโพดมาโพด แต่บ่อันต้นเดียวนี่กินเก็บทุกอาทิตย์พี่น้องเอ้ย ฮะ เบิ่งในมะเขือนี่ พี่น้องเอ้ย พระเจ้าเบิ่งซอยข่อยแน่ นี่เห็นบ่เป็นพวง เป็นพวงเลย ข่อยแนมไปแนมมาคือพวงหำพ่อใหญ่เพชรนี่แหละ <laughs> พี่น้องเอ้ย พอเบิ่งคักๆ เลยขึ้นมาไข่หำพ่อใหญ่เพชร ว่าหยอกพี่น้องก็ซื้อดอก เว้าให้หัวเด้อ เพิ่นเห็นบ่ เต็มพี่ นี่อยู่เหง้าก็มีหมากหนึ่ง เออ แม่นเนียนก็ได้กินพุ้น มีแต่หน่วยงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย มะเขือก็ได้ เออ โพดโพ หมากงูหมากแตง ต้นหมากเล่นกับความเขียว เบิ่งแน่ เขียวละได้พี่น้อง ต้นมะเขือเทศ เออ บ่แม่น ต้นมะเขือเครือ พี่น้อง ใหญ่เขียวไวให้เห็น สิได้กินแล้ว อีกบ่โดน บ่เกินเดือนนี่ก็ได้กินแล้วนี่ สวนหย่อมข่อยเนาะ เดี๋ยวข่อยสิลกหญ้ามันยิบมาย่อยเนาะ ต้นมะฮุ่ง เจ้าว่าสิคืน เจ้าว่าสิได้ จากน้องอ้นปลูก ข่อยได้ปลูกแนวอื่นปลูกได้ ปลูกต้นมะฮุ่งปลูกยากพี่น้อง ต้นพ่อใหญ่เพชรข่อยใส่ให้ดังไฟ ต้องทำนะ ไม่มีขี้ข้าแล้วนะ
ครับ
ไม่มีขี้ข้าลิลลี่แล้วนะ
เออ
ตอนลิลลี่อยู่นะ เธอไม่ทำอะไรนะ เพราะเธอใช้ขี้ข้า
เย็นเดี๋ยว อันนี้จัดไปใช่ไหม
เออ
ร้านบ่อยู่ เอาไปเฮ็ดเอง
คำกับขี้ข้า สองคำกับขี้ข้า ซุม
ได้ยังไงวะ
สูไปอยู่เฮือนคน ลองสูบ่เฮ็ดซอยคน ก็เข้าใจสูสแต็กบ่ กูอยากทราบคือกันล่ะ
เอาเลยหน่อยเนาะ
เอาเลย พี่น้อง ข่อยขอถามพี่น้องหน่อยเด้อพี่น้อง อันพี่น้องคิดว่าจังใด การไปอยู่เฮือนคนนี่ มันอยู่ได้พอ 3 มื้อ บ่ต้องเฮ็ดหยังเด้อพี่น้อง นั่งนอนกินแบบเวลาเขาเฮ็ดแนวเขาแนวกินมาได้ เขาไปกินของเขาแบบนี้หั้นนะ เออ กินแล้วแล้วก็ไปนอนขาขึ้นห้างเล่นมือถือแบบนี้หั้นนะ เวลาเขาเฮ็ดกินมาแล้วมากินน่ะ พี่น้องคิดว่าสิอยู่ได้จักมื้อ ข่อยสิถามพี่น้องเด้ออันนี้ค่ะ ซุมเจ้ารับเอาอยู่บ่คนแบบนี้ ข่อยเสือบ่ได้นะ ข่อยเสือบ่ได้ฮอด 3 มื้อ มื้อเดียวเท่านั้นแหละ มึง
รับบ่ได้เลยเนาะ
รับบ่ได้ ตามเป็นจริงแล้วรับไม่ได้ ข่อยก็รับบ่ได้ อันนี้ข่อยเว้าความจริงเลย
มันบ่แม่นแนวเนาะ
การไปอยู่บ้านคน ไม่ใช่ว่าจะอยู่ บ่ว่าแต่ญาติ บ่ว่าไผก็แล้วแต่ เฮาต้องฮู้จักความในโต พี่น้องเอ้ย สุภาษิตไทยเฮาก็สอนอยู่เด้ อยู่บ้านท่าน อย่านิ่งเดียวดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น ความหมายก็ได้หลายอย่าง ถ้าไม่มีบ้านท่าน ไม่มีลูกไม่มีเต้า เราก็รู้จักเอาหลักเอาใจผู้หลักผู้ใหญ่ เอาใจเพิ่น ฮู้จักซอยมือซอยตีนเพิ่น เฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่ ฮู้จักถาม ถ้าเด็กฉลาดจะรู้จักถามว่าตรงนี้ทำอะไรมั่งคะ วันนี้ทำอะไรมั่งคะ เขาเรียกเด็กฉลาด ถ้าเด็กนั่งซื่อบื้อ บ่ฮู้จักหยัง เขาเรียกว่าเด็กโง่ เข้าใจบ่ เด็กดื้อคือเด็กฉลาด แต่ถ้าดื้อไม่ทำอะไรก็เด็กโง่แบบนั้นนะ เด็กไว้ดีแบบนั้น บังเอิญ ขี้ข้าคิงข่อยผัดฮู้จักความอยู่ได้บัดนี้ เอิ้นขี้ข้าได้บัดนี้ ขี้ข้าคิงข่อย หลานข่อย ขี้ข้าคิงข่อยฮู้จักความอยู่ เห็นว่าค่ะได้ บังเอิญนางก็บ่ได้มานั่งนิ่งเดียวดาย เสียแต่ว่านางไปไสบ่บอก นี่แหละสิ่งที่นางเสีย <laughs> นางกลับมานางบอกว่านางโดนอุ้มนี่นะ
มันคือว่าตลกเนาะ
เด็กอนุบาลไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเด็กอนุบาลคืออยู่
เด็กเลี้ยง ตัวกับตัวแบบว่าเฮาก็บ่แม่นเด็กน้อย
อยู่บ้านท่านจะนิ่งเดียวดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
ตลกนี่แหละพี่น้อง ก็คือเครียดว่า คือว่าข่อยบ่รู้หยังนี่นะ ความหมายแบบว่า
เอาเป็นว่าเฮาบ่ต้องเข้าใจมัน บ่แม่น เอาเป็นว่าเฮาน่ะ บ่ต้องให้มันเข้าใจเฮา เฮาต้องเข้าใจมัน
เป็นพ่อเนาะ
จบ ฮู้ว่ามันเป็นจั่งซั้นก็โอเค บ่ต้องไปขัดหยังมากมาย
เบิ่งหนังซีรีส์
แล้วว่า เออ เออ แม่นก็แม่น แม่นก็คือแม่นแหละ แค่นั้น แม่นบ่พี่น้องว่า ถ้าซุมเจ้าน่ะ คนใดที่มันเว้าว่าหลานมาอยู่แล้วเป็นขี้ข้าน่ะ สูก็ลองเอาหลานสูไปอยู่เลย ให้หลานสูไปนั่งกินนอนกินเด้อ สูสิมีความรู้สึกแบบใด กูอยากทราบคือกัน สูจะมีความรู้สึกยังไง หรือว่าสู กูว่าคนแบบสูนี่เว้าเป็นปากเป็นนี่ กูว่าอยู่บ่ได้พอ 3 ชั่วโมง บอกไปเลย อติทำท่าเว้าซื่อๆ โลกสวย ทำเป็นโลกสวยนะ ทำเป็นโลกสวยว่า เอ๊ะ มันไม่รักหลานมัน มันเอาแต่ด่าหลานมัน มันชอบประจานครอบครัวมัน
เออ
เออ ก็เป็นเรื่องปกติ เนาะแต่มึงก็ชอบเสือกเลยกูก็เลยชอบประจานว่าซั่นซะ <laughs> กูเห็นมึงมักเบิ้งเวลาครอบครัวกูผิดกันบ่หรือว่ากูเว้าพื้นคนบ่แบบหรือว่ากูผิดกับไผบ่มึงมักเบิ้งว่าซั่นซะ มึงบ่ชอบเสือกกูบ่ชอบพูดบัดนี้มันก็เลยบ่ได้แตกต่างหยังกันปานใดแม่นบ่พ่อใหญ่เพชร
แม่นครับ
เออโอเคพี่น้องทาเฮ็ดกับข้าวก่อนเด้อบาดนี่ อ้าวหดผักซะ หดช้ำๆแน่เจ้าอย่าเฮ็ดแบบมันจุ่มกันน้ำหาผักมันกระเด็นเฮ็ดน่ะมันพุยๆแหม เออนั่นแหละเฮ็ดน่ะมันพุยๆผักหอมป้อมเขาเจ้ามาแตกแล้วบ่จัก ฮะ เจ้าเห็นแล้วบ่ อันไหนไปดูสิ แตกแล้วหรือยัง
แตก
จะเบิ่ง
เออหอมป้อมน้ำหยา
ไหนแตก
แตกอ่อนมาก
เออแตกอีหลี พี่น้องผักหอมป้อมมันแตกแล้วอันนี้ผักเสริมเนี่ยมันก็แตกดอกนี่นี่นี่ใบยาวๆใส่ละวะนี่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  นี่นี่แตกแล้วจ้าเจ้าจะเห็ดอย่างสั้นมันกระเด็นเห็นมองกระเด็นไปเบิดเลย หอมป้อมแตกแล้วนี่เด้พี่น้อง นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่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 
เอาต้นกล้วยต้นน้อยๆอยู่นี่เอาไปใช้
เออ มันก็ได้กินทางนี้แตกหรือยัง ทางนี้แตกหรือยัง อ๋อหญ้านี่ต้อง ผักหอมป้อมแตกแล้วท่านผู้ชมเลย
สวนผักน้องมน พอได้แง่ง
พอได้เก็บสปุ่น
หอมป้อมมันแตกแล้วเพิ่นว่า
ผักกาดนี่ก็อาทิตย์หน้ากระบงได้
อืม
มาดินไว้เถอะ
หดจนเปียกมันยอดพุ่นละเนาะ โอเค เอา เห็นยังครับอันที่นี้
ออมเครื่องในไก่
ออมเครื่องในไก่
อยู่เขาแล้ว กินอยู่เบิดมือแล้วมึง
<laughs> คำว่าเหนียวเห็นจังไดเห็นดอกคนเน่า
มันเป็นยังล่ะ
เออ
อยากจะกิน บ่มีก็อด ตามภาษามนุษย์ขี้เหม็น
เนี่ยโอ้ออมเครื่องในไก่นี่ค่อยมักเด้อพี่น้องแซ่บ นี่บ่อยู่ในนี่บ่
ลูกข่อยก็นอนมาจากโรงเรียนก็หลับ
นี่ผักยังก็เก็บใส่กันหมดโลด จังเอาไปล้าง ผักกาดกวางตุ้งผักซี่ผักหยังเอาใส่ได้หมด เห็นผักอันนี้ก็คือพ่อถ้าเขาเจ้าไปใส่อั่นผัดหมูแหล้วเนาะ เอาให้น้องซอยผักก่อนพี่น้อง
หั่นก่อน หั่นเอาไปล้าง
จะเอาไปล้างเครื่องในไก่ กันเครื่องในไก่เวลาเอามาเฮ็ดกินเวลาซอยล่าหยังนี่ เครื่องไตมันได้แซ่บพี่น้องเอ้ยตับก็ซ้ำมันมุน ค่อยว่าจะไปซื้อหินฝนมีดมันซื้อที่ไสวะ มีดของมันเริ่มตู้หลายแล้ว
จะอึดกี่สังอยู่ร้าน
ก็จะไปซื้อหาซื้อหินฝนมีดมาใส่ เพราะค่อยเปิดประตูรถค่อยไว้นั่นลูกค่อยนอนหลับเด้อพี่น้อง
อยากคารถ
กันเฮาจูงไปถึงเฮียนย่านนั่งกันสิตื่นน่ะนะบ่อยากกวนนาง
คนแห้งแล้วมาแรง
มื้อนี้คือนอนมื้อนี้เนาะ แล้วแต่วัน
ฉันอยากจะนอน
<laughs> หัวจิงไข่ หัวคาใส่เข้าไป ผักในของจุนพูนมันนี่พี่น้องเลย ขัวก่อน พี่น้อง ขัวมัน เตรียมของเพิ่นเฮ็ดของเพิ่นอยู่ที่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็ เอา แนวบวงให้ใส่ก่อนจะคนหน่อย นี่มันโขกพริกโขกหยังก็ว่าไป ใส่ปลาร้า แดงน้อยก่อน โอ้สวนผักน้องม่อนงามเลยพี่น้อง เขียวชะอุ่มขนาดเลยผักเพิ่น กำลัง เขียวเหงากำลังงาม เอาพริกใส่เข้าไป โอ้ยน้ำลายแตกหมอมันเอาอยาก แต่เสียบของเพิ่นเลยพี่น้องเลย เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะ โอ้โดนไง
เฝ้าเห็ดตะเวียงตะเว้น ค่ำมาแล้วบัดหนาว
ถูกต้องเฮ็ดแล้วกินแล้วก็ขึ้นเฮียนแล้วเนาะ
สิดาสิโซกันก็ขึ้นเทิง
<laughs>
มันหนาวรู้ไหม
สิโซกันสิด่ากันก็ไปโซทั้งเฮียนติแม่ หาคักปานหยัง เอาน้ำมาใส่บัดทีนี้
อ๋อ น้ำไหล
แกงอ่อมใส่ผักซี มันก็สุดยอดแล้วนะพี่น้องเนาะ เอาหยังว่าไปเตรียมมา ตากล้องก็พร้อมถ่ายให้พี่น้อง ผักบ่บัดนี้นี่ ผักคนก็โหดโตเบิ่งหน่อยพี่น้องเอ้ย เต็ม <laughs> เวลาใส่ไปแล้วมันก็ยวบหมดเนาะ อันดำๆข้างเฮียนว่ามันหยังเด้อจิตรกรน้อยเขาเป็นคนวาดพี่น้องเอ้ย จิตรกรมานาน้อย วาด
ใส่ข้าวคั่วมันมีความหอม
ใส่ข้าวคั่วพร้อม แล้วน้ำใส่ เร่งไฟขึ้นบัดทีนี้พี่น้องครับ
เรียกว่าแกงอ่อม
เดี๋ยวไว้แกงอ่อมมนว่า ใส่ผักว่าบัดทีนี้
ล้างก่อน
ล้างก่อนพี่น้อง โอ้พี่น้อง ฟดดีขนาดเลย เป็นไดบัดทีนี้ เร่งไฟเข้าไป เบิ่งคือว่าไหล น้อยยั่วไปกัน
ใส่ผักเยอะๆแล้วมันแซ่บ
ไฟก็เร่งเข้าไป แซ่บบ่พี่น้อง